ไมล์50,000โลครับ Honda HR-V 1.5 ตัว E HEV นะครับ RS คันนี้นะครับไมล์แค่50,000โลครับ เดิมทุกจุดนะครับ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนใดๆนะฮะไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มครับคันนี้ดิสเบรก4ล้อครับ ฟังก์ชันโคตรครบเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆปูพรมกระดุมมาให้รอบคัน เบาะหนังปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับ เกียร์แบบ Paddle Shift ครับ ปรับ speed ที่พวงมาลัยได้ มี cruise control นะครับ Lane Departure Alert ไมล์50,000โลเท่านั้นนะครับ จอกลาง touch screen พร้อมกับกล้องถอยครับ มี Honda Lane Watch ครับ นี่ครบจบเลย ประวัติศูนย์ครับ มือเดียวจากป้ายแดงนี่ครับ คันนี้ หลังคา panoramic roof นะครับ คันนี้ ฟังก์ชันโคตรครบคุณผู้ชมนะครับ กล้องบันทึกภาพด้านหน้ามีมาให้นะครับ ไมล์แค่50,000โลใช้งานไปน้อยมาก ดูไฟท้ายอย่างสวย LED Light Guiding ครับ ประตูด้านหลังเปิดไฟฟ้าแบบนี้คุณผู้ชม หากสนใจนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมพาชมละเอียดทุกซอกทุกมุมเหมือนกับคุณมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์เลย ดูจบตัดสินใจซื้อได้แน่นอน ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุก ๆ ท่านเลยนะครับ อยู่กับผมต้าเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ ชื่อต้าเพชรยนต์นะคุณผู้ชม บอกเลยนะครับ ครบจบที่เดียวนะ ผมพาชมละเอียดทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับ พอคุณเข้ามาบริษัทเนี่ย ผมแนะนำอีกนะครับว่าดูรถมือสองนี่ดูตรงไหนดูอะไรยังไงนะครับ เสร็จแล้วผมเอารถเข้าบริการไทยพลัสนะครับ เช็คช่วงล่างยางแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ แล้วผมเอารถเข้าตรวจสุขภาพรถนะครับ 274 จุดภายนอกภายในเครื่องเกียร์นะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆ เช็คให้ใหม่หมดเลยนะครับผมดูแลให้ ทุกคนนะครับเหมือนกันหมดนะครับ มาตรฐานแน่นอนนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคุณผู้ชมรถตอนนี้สต็อกกว่าพันคันแล้วนะครับ ขยายสาขามาเป็นสาขาที่ 3 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นะครับ สุวินทวงศ์46 นะครับผม มาได้เลยคุณผู้ชมเข้ามาดูรถนะเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เข้ามาแจ้งหน้าร้านได้เลยว่ามาหาน้องต้านะครับเซลต้านะวันนี้นะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าผมเพิ่งไปขับรถเข้ามานะครับ เข้ามาจอดแล้วผมก็ไปเอาตัว Honda HR-V เข้ามาถ่ายนะครับเมื่อกี้ผมขับเข้ามาเป็นคันนี้นะครับ เป็น Toyota Vios ครับ 1.5 ตัว High นะครับ ตัวท็อปสุดเลยคุณผู้ชมนะฮะหล่อๆนะคันนี้ 389,000 แอบกระซิบราคาเลย 389,000 คุณฟรีดาวน์เนี่ยคุณผ่อนอยู่ประมาณนะ 6,000ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะ ถือว่าโคตรถูกนะ แล้วคุณได้ตัวท็อปด้วยนะครับ ฟังก์ชันครบเลย เดี๋ยวแวะไปดูหน่อยนะครับ ใครรอ Honda HR-V อยู่รอสักครู่ ผมขอพาแวะดู Toyota Vios คันนี้ก่อนที่ผมเพิ่งขับมานะฮะด้านในครับตกแต่งสีแดงนะครับคอนโซลตกแต่งสีแดงแล้วก็เบาะตกแต่งสีแดงนะครับ ตัว High ตัวท็อปนั่นเองนี่ครับ ได้เกียร์แบบออโต้ CVT ปรับได้ 7 speed นะครับแรงมากผมขับมาเมื่อกี้อย่างแรงเนี่ย คันนี้ 789,000 บาทครับ ตัวท็อปเนี่ยผ่อน 6,000 นะ Engine Start Push Smart Start Entry ครับ แล้วก็มีอีกคันนึงเมื่อกี้เข้ามาเหมือนกันนะครับ Suzuki Swift ครับคันนี้ได้ไปในราคาแบบถูกมาก 389,000 เหมือนกัน คุณผ่อน 6,000 เหมือนกัน ฟรีดาวน์นะครับ เครดิตดีคุณฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ เนี่ยเข้ามาใหม่เต็มเลยนะครับ สต็อกรถเพชรยนต์เนี่ยเยอะมากนะครับ บอกเลยว่าเพชรยนต์เนี่ยใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะครับมีนบุรีหนองจอกนะครับ ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ มีสต็อกกว่าเกือบพันคันนะฮะมาวนกลับมาที่ Honda HR-V ครับ คันนี้ตัวปี 2023 ครับ Honda HR-V ตัว E นะครับ 1.5 ตัว E HEV นะครับ ได้เป็นตัว ไฮบริดนะครับ ตัวไฮบริดเรียบร้อยนะครับ แล้วดูสันเหลี่ยมตัวรถยังหล่อคุณผู้ชมนะฮะเนี่ยไม่มีร่องรอยบุ๋มรอยบุบนะครับ รอยลักยิ้มนะครับ แล้วก็ไม่มีร่องรอยขูดเลยนะครับนะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินด้วยนะครับ สันเหลี่ยมตัวรถต่างๆ คมชัดสวยเลยนะครับ โคตรคุ้มนะคันนี้ ไม่ผมแอบกระซิบนะ ไมล์50,000โลนะครับ แต่ดูคลิปให้จบก่อนนะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนี่ครับ เพราะว่าผมอย่างนี้ ผมอยากให้คุณแบบสบายใจนะครับ ดูทุกซอกทุกมุมนะเผื่อผมเปิดไปเจอตรงนู้นตรงนี้มีตำหนิแต่ว่าผมมั่นใจเลยว่ารถเราเนี่ยคุณภาพคัดเกรด A ทุกคันนะครับ มีทีมงานจัดซื้อเนี่ยตรวจก่อนรับเข้ามาทุกคันนะครับ คุณสบายใจได้เลยตรงนี้นะครับ ผมตรวจรถให้คุณอีก 274 จุดนะครับ ภายนอกภายในห้องเครื่องเกียร์ต่างๆนะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆ เช็คให้คุณใหม่หมดเลยนะครับ แล้วเรารับประกันโครงสร้างตัวรถนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มชำรุดสูญหายกับสีก็ไม่นะครับ ถ้าคุณตรวจเจอนะ เรารับซื้อคืน 100%เต็มจำนวนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ารถไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกันนะครับ ไม่กล้ารับซื้อคืนแน่นอนนะครับผม มาเดี๋ยวพาดูตัวรถคันนี้ก็เลยดีกว่านะครับ ไฟหน้าเขานะครับจะเป็น Full LED ครับนะเราได้เป็นโคมเหมือนรมดำแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime นะครับ ไฟ Daylight เป็น LED Light Guide นะครับ เป็นตัว LED Light Guiding นะครับ ดูกระชังหน้านี่ครับ ได้เป็นสีโครเมียมอย่างเงี้ยสวยๆนะ เป็นเม็ดเม็ดเม็ดแบบนี้สวยเลยนะครับ โลโก้ Honda ใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ กรอบสีฟ้าแบบนี้ แน่นอนครับตัวไฮบริดครับ สวยเลยนะครับ แก้มด้านข้างแนบชิดสนิทกัน 2 ด้าน ฝากระโปรงไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะฮะ ดูแก้มด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยอ้าไม่มีอะไรเลยนะครับ ซุ้มล้อต่างๆ คมชัดสวยนะครับ สันเหลี่ยมตัวรถคมชัดสวยนะครับ เงาๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวล้อกันบ้างนะครับ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะครับ ได้เป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับ เอาขออภัยได้เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ คันนี้ได้สเปคยางนะครับ 225 50 R18 นะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ เป็นยาง Bridgestone ปี เดี๋ยวขออนุญาตดูปียางนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ ปียางเนี่ย ปี 23นะครับ นี่ ได้ยางปี 23 ผลิตสัปดาห์ที่ 7 ของปี 23นะครับ ก็ยังใหม่ๆอยู่คุณผู้ชมดูดอกยังเหลือๆอยู่นะครับ อันนี้ต้องบอกนะว่าเป็นสภาพแรกเข้านะครับ ก็จะมีร่องรอยฝุ่นรอยอะไรนิดหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ล้างน้ำเปล่าหรือยังไม่ได้โดนอะไรเลยนะครับ เอาเข้ามาผมก็รีบหยิบมาถ่ายให้คุณดูเลยนะครับ ดูด้านในซุ้มล้อครับ ก็จะมีคราบโคลนคราบอะไรหน่อยนะครับ ดูอยากให้ดูแบบโครงสร้างดูอะไรต่างๆเนาะว่าความเดิมความอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เรื่องความเงาเนี่ยถ้าล้างเงาอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ดูโช้คนะครับ แต้มทรงแต้มสีต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกระจกด้านหน้าครับนะกระจกด้านหน้าเนี่ยเดิมๆของ Honda นะครับตรงรุ่นนะคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนกระจกมาเลย แสดงว่าไม่เคยโดนอะไรมาเลยนะฮะ ภาษีพรบผมต่อให้เรียบร้อยครับ หมดปี 69 นะครับใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ บอกเลยใช้ได้อีกยาวๆ มาดูกระจกด้านข้างครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อย แล้วก็มีตัวพับอัตโนมัติด้วยนะครับเนาะในเมื่อ เวลาที่เราออกจากตัวรถนะครับเนี่ยผมเปิดประตูปุ๊บ กระจกเปิดนะ กระจกด้านข้างครับเดิมๆ Honda ครับนะมีคิ้วกันสาดต่างๆ มาให้ครบแล้วนะดูภายในโอ้โหใหม่กริบคุณผู้ชมเลี่ยมมากนะครับ อันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเก็บงานอะไรใด ๆ เลยนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยรักษาดี ดูง่ายๆคุณผู้ชมตัวรถเนี่ยไม่มีรอยคราบรอยด่างรอยเปื้อนนะครับ หรือว่ารอยขูดอะไรนะฮะแล้วดูที่พื้นมีพรมกระดุมมาให้รอบคัน แสดงว่าเจ้าของเก่าเนี่ยใส่ใจเรื่องรถอยู่นะครับ อ่ะก่อนที่จะไปดูด้านในผมขอพาดูโครงสร้างตัวรถด้านนอกก่อนนะครับนี่คือสิ่งสำคัญในการดูรถมือสองเลยนะครับอยากจะให้คุณได้ดูตรงนี้ก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าตอนแรกอ่ะไมล์แค่50,000โลเนี่ยคุณก็ตัดสินใจซื้อได้แล้วนะครับแต่ผมอยากให้คุณดูพวกนี้ก่อนนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับเพื่อความมั่นใจให้กับผมและบริษัทนะครับเนี่ยว่ารถเราเนี่ยดูดิคุณผู้ชม ไม่มีร่องรอยการถูกกลบด้วยสีโป๊ะไม่มีรอยตัดรอยต่อตัวรถใดๆนะครับเดิมทุกจุดเนี่ยแบบนี้นะถ้าไม่ดีจริงเราไม่กล้ารับประกันโครงสร้างตัวรถแน่นอนนะครับ ดูคุณผู้ชม เดิมหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูหัวน็อตเสาบีนะครับ นี่หัวน็อตเสาบีไม่มีการขันไขขยับครับทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ แผ่นเพลทจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะการแงะใดๆนะครับ เพจเดิมๆโรงงานนะครับ แล้วก็มีตัวรองนะครับการเปื้อนตรงนี้นะครับ HR-V ตรงรุ่นนะครับปูพรมกระดุมมาให้หล่อๆนะเดี๋ยวดูมาดูด้านหลังกันมาดูประตูหลังกันนะครับ ประตูด้านหลังครับเดิมๆ Honda นะครับ นะกระจกต่างๆเดิมหมดนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับปูพรมกระดุมมาให้รอบคันครับ เบาะนี่ได้เป็นเบาะหนัง เงาๆเลยคุณผู้ชมนะครับมีที่พักแขนนะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำหนึ่งตำแหน่งนะครับ เบาะปรับพับแยกได้ครับนะ นี่พับได้หล่อๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม ปูพรมกระดุมมาให้รอบคันนะครับ มีแอร์หลังมาให้ครับตัวรุ่นนี้นะมีแอร์หลังแล้วก็มีช่องชาร์จเป็น USB ครับ2รูนะฮะครบจบเลยนะโหคันเดียวครบจบ ปูพรมกระดุมมาให้รอบคัน ใครกำลังจะไปออกป้ายแดงคุณมาดูคันนี้ก่อนไมล์แค่50,000โลคุณเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับดูสภาพใหม่กริบ นี่ดูสปอร์ตเมนต์อังต่างเนี่ยครับไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊ะนะครับไม่มีร่องรอยการตัดการต่อตัวรถใดๆนะครับรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะคุณเจอปัญหาพวกนี้ผมรับซื้อคืน 100%เต็มจำนวนครับดูครีบ robot ครับเดิมๆจากโรงงานยังอยู่เหมือนเดิมนะครีบ robot ยังมีอยู่แบบนี้แปลว่าไม่เคยทำสีมาแน่นอนนะครับ แล้วดูตัวรถรวมๆโอ้โหเส้นสายตัวรถคมชัดสวยมากนะครับนะคิ้ว โป่งซุ้มล้อต่างๆเนี่ยเป็นเส้นสายคมๆเลยนะครับแก้มด้านข้างแนบชิดสนิทครับนี่แบบนี้ไม่เคยโดนอะไรมาแน่นอนนะครับดูล้อหลังครับได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับเป็นยาง Bridgestone ทั้ง4เส้นปี23ทั้งหมดนะครับทั้ง4เส้นเลยนะด้านหลังเซ็นเซอร์มีมาให้2ตำแหน่งครับ นะหล่อเลยนะครับ ดูไฟท้าย ไฟท้ายรมดำนะครับแล้วเป็น LED light guide ทั้งหมดเลยนะเดวิ่งเส้นตรงแบบนี้ LED light guiding สวยๆครับ ไฟท้ายแบบสวยมากคุณผู้ชมนะ โลโก้ตัวHonda นะครับชัดเจนเลยนะโลโก้ Honda ชัดเจนแล้วก็ตัวแผง ละลายฝ้านะครับใช้งานปกติเลยนะครับโลโก้ Honda คมๆแบบนี้นะครับขอบสีฟ้าไฮบริดชัดเจนนะครับ สัญลักษณ์ HR-V นะครับตัว RS คันนี้นะครับตัว E HEV นะครับตัว RS มีกล้องถอยมาให้พร้อมนะครับ ดูไฟท้ายเป็น LED Light Guiding เห็นไหมสวยเลยนะครับประตูเปิดไฟฟ้านะครับประตูเปิดไฟฟ้า เนี่ยผมบอกเลยว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากๆเลยนะใส่ใจเรื่องรถมากนะครับปูพรมกระดุมมาให้รอบคันด้านหลังเนี่ยมีตัวบังแดดมาให้นะครับเนี่ยเขาติดเสริมมาให้แบบนี้นะครับก็ปลดแยกได้นะปลดออกได้เลยถ้าเกิดว่าไม่ชอบนะครับอยากปลดออกก็ปลดออกได้แบบนี้เลยเนี่ย นะ ปลดออกได้แบบนี้เลยนะครับเจ้าของเก่าติดมาให้สวยๆครับเอาออกได้นะฮะมันเป็นฟังก์ชันเสริมนะ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับด้านหลังเนี่ย เป็นสัญลักษณ์นะตัว HR-V นะครับตรงรุ่นเลยนะครับถาดรองด้านหลังนะแล้วดูใต้ล่างเนี่ยปูพรมกระดุมมาให้นะ นี่ปูพรมกระดุมทั้งคันจริงๆคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ดูช่องเก็บสัมภาระครับ มีช่องเก็บของแล้วก็ตัวลากจูง1อันนะครับอุปกรณ์ต่างๆมีมาให้ครบนะเขาจะเก็บไว้ฝั่งนี้นะครับก็จะมีตัวเติมลมฉุกเฉินนะครับในกรณีที่ยางรั่วนะครับ เดี๋ยวนี้เขาออกแบบมาให้เป็นแบบไม่ต้องมีล้อไหล่แล้วนะครับก็เติมลมฉุกเฉินแล้วก็ขับไปเปลี่ยนได้เลยนะฮะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง2ตำแหน่งนะครับเดี๋ยวมาดูฝากระโปรงต่างๆนะครับหัวน็อตเนี่ยไม่มีการขันไขขยับนะหัวน็อตเดิมๆนะครับทั้ง2ด้านเลยนะหัวน็อตเดิมๆไม่มีการขันไขขยับซีลเนี่ยจิกแล้วต้องเป็นรอยเล็บนะ ผมจิกให้ดูนะครับตรงนี้ เนี่ยจิกแล้วจะเป็นรอยเล็บนะแต่ผมไม่ค่อยมีเล็บนะ มันก็เลยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่ามีเล็บเนี่ยจะเห็นชัดนะฮะเดี๋ยวผมจิกให้ดูให้มันเป็นรอยนะ นี่นะครับ เป็นรอยเล็บนะขออภัยนะครับเมื่อกี้คลิปมันตัดไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อน้องเมื่อกี้ผมให้ดูตัวฝากระโปรงท้ายนะครับว่ามันเดิมๆนะไม่มีการตัดการต่อใดๆนะครับไม่มีการถอดฝากระโปรงออกไปเคาะแปลว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนท้ายมาแน่นอนประตูหลังประตูไฟฟ้านะครับใช้งานง่ายไม่ต้องลงแรงให้มันเมื่อยนะครับแล้วดูไฟท้ายเป็น LED Light Guiding เต็มดวงแบบนี้โคตรหล่อนะครับ นะแล้วเป็นตัว RS นะครับเป็น 1.5 ตัว eHEV ครับ ดูสันเหลี่ยมตัวรถฝั่งนี้นะครับคมๆสวยๆนะไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยดักยิ้มนะครับเดี๋ยวผมพาชมโครงสร้างตัวรถฝั่งนี้ต่อนะครับ ดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ ดูสปอร์ตเมนอาร์คเลยเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้เห็นไหมไม่มีร่องรอยการตัดการต่อตัวรถนะครับเดิมทุกจุดคุณผู้ชมเนี่ยเดิมหมดเดี๋ยวดูให้ดูครีบ robot นี่ร่องรอยครีบ robot ครับของเดิมๆโรงงานนะครับถ้ามีรอยครีบ robot แบบนี้สบายใจได้เลยครับเดิมๆโรงงานแน่นอนนะไม่มีเคยทำสีนะครับตัวกันเปื้อนนะครับ HR-V ตรงรุ่นเลยนะ มาเดี๋ยวมาดูกันต่อกระจกเนี่ยเดิมๆ Honda ทุกๆบานนะครับเดิมหมด เดิม Honda สวยๆครับ เดี๋ยวมาดูสปอร์ตเมนอาร์คด้านผู้ขับบ้างนะครับฝั่งผู้ขับนี่สปอร์ตเมนอาร์คเรียงเม็ดสวยๆครับไม่มีร่องรอยการตัดการต่อตัวรถผมพยายามให้ดูแบบใกล้ๆแบบนี้นะครับเอาให้เหมือนกับคุณมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์ผมถ่ายจ่อๆให้ดูเลยนะฮะ สวยเลยนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวเสา B ครับหัวน็อตไม่มีการขันการไขการขยับใดๆนะฮะเดิมทุกจุดนะครับมอกต่างๆอยู่เหมือนเดิมครบๆสติ๊กเกอร์ความดันลมยางนะฮะเหมือนเดิมครบๆสวยๆนี่ครับปูพรมกระดุมมาให้รอบคันเบาะหนังปรับไฟฟ้าครับนี่เบาะหนังปรับไฟฟ้าเดินได้สีแดงนะสวยเลยนะครับสภาพดูดิใหม่กริบตึงๆนะตึงๆแล้วดูเบาะเงาๆนะเจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างดีอย่างที่ผมบอกเลยนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันอะไรต่างๆด้านในนะครับ เอาดูที่พวงมาลัยก่อนเนาะพวงมาลัยเป็น multifunction ครับนี่สั่งการด้วยเสียงได้ครับมีการลดออกนอกเลนครับ lane departure alert นะครับแล้วก็มี cruise control นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับสามารถเปิดจาก ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เปิดจากฝาท้ายได้แล้วก็เปิดจากรีโมทได้นะคันนี้ผมให้คุณกุญแจ2ดอกเลยนะไมล์ 50,000 โลครับใช้งานไปโคตรน้อยคุณผู้ชมนะดู กุญแจผมมีให้คุณ2ดอกด้วยนะครับสำรองดอกหนึ่งดอกแท้ดอกหนึ่งนะครับครบจบนะครับ Engine Start ครับ Push Smart Start Entry นะฮะตัวนี้ แล้วเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับปรับ speed ที่พวงมาลัยได้ครับเป็น Paddle Shift ครับนี่ปรับ speed ที่พวงมาลัยแบบนี้นะใช้งานง่ายเลยนะฮะแอร์ก็ได้เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับนะเป็น แอร์ออโต้มี wireless charger ครับนี่ผมชาร์จเครื่องผมไว้อยู่นะครับเนี่ยเป็น wireless charger อ่ะแล้วก็ตัว driver mode นะครับมี driver mode มี econ mode นะครับนี่ มี econ mode normal mode ครับแล้วก็ ตัวโหมด sport นะครับก็คือ driver mode นั่นเองนะฮะ เบรกมือไฟฟ้าครับ auto brake hold นะครับ เดี๋ยวมาดูจอกลาง touch screen กันหน่อยนะครับมีจอกลาง touch screen นะครับ มีจอกลาง touch screen แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยนะตัวรุ่นนี้มีกล้องถอยมาให้นะครับก็จะปรับได้แบบนี้เลย นะ นี่ มีกล้องถอยมาให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นHonda Lane Watch นะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ Honda Lane Watch ช่วยมองมุมอับสายตาครับ มีมาให้พร้อมนะครับ ครบจบคันนี้นะครับ ครบจบเลยนะ เดี๋ยวดูเอกสารหน่อยนะครับ ดูคู่มือต่างๆหน่อยนะครับ คู่มือมีครับ นี่ อันนี้ประกันช่วยเหลือฉุกเฉิน บริการช่วยเหลือฉุกเฉินของ Honda นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่ไฮบริดเขา warranty เนี่ยเหลืออยู่แล้วนะครับ พอรถเป็นปี 23 นะครับ รถปี 2023 warranty ต้องเหลือยาวๆแน่นอนนะครับนะคุณใช้ได้อีกยาวๆนะครับ วางใจได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสมุดคู่มือนะครับ สมุดรับประกันและคู่มือใช้งานเบื้องต้นนะครับ อันนี้คู่มือการใช้งานมัลติมีเดียนะครับ นี่บอกหมดเลยนะครับ นี่เอกสารต่างๆอยู่ครบๆนะครับ ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายแน่นอนนะ ถ้าคุณตรวจเจอปัญหาพวกนี้นะครับ เรารับซื้อคืน 100%เต็มจำนวนนะครับผม นี่ อุปกรณ์ต่างๆ มีให้ครบนะครับ ของเดิมๆมีมาให้ครบๆนะครับ แล้วตัวรุ่นนี้นะครับ หลังคาเป็น panoramic roof ครับ นี่เห็นไหมหลังคาเป็น panoramic roof หล่อๆครับ ก็จะมีม่านบังปิดแบบนี้นะครับม่านบังแดด ด้านหลังก็เป็น panoramic roof เหมือนกันนะครับ ก็จะเปิดแยกกันนะ ต้องเปิดพร้อมกัน 2 มือนะครับ ก็เปิดได้แยกกันซ้ายขวาแบบนี้นะ เนี่ยแยกกันได้ซ้ายขวานะครับ แต่ตัวรุ่นนี้จะเป็นเปิดแล้วก็ถอดออกมาวางด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีไฟตรงนี้เห็นไหมมีไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับสองข้างเป็นเซ็นเซอร์นะ เนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยมันก็จะดับ ถ้าเกิดมีเซ็นเซอร์เข้ามาอย่างเงี้ย มันเป็นเซ็นเซอร์แบบ จับความมืดนะคุณผู้ชมเนี่ย นะครับภาษีพรบอะไรต่างๆ ก็ต่อให้ครบจบหมดแล้ว มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าครับกระจกตัดแสงไฟฟ้าออโต้นะครับ อันนี้ช่างเขาเอามาติดไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำการติดฟิล์มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเขาย้ายจุดย้ายตำแหน่งกล้องบันทึกภาพด้านหน้ามาแบบนี้ อาจจะมีการติดฟิล์มหรือเปล่า นะฮะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ด้านในก็ประมาณนี้หวือหวาพอสมควรเลยนะครับหวือหวามากนะครับ ผมบอกเลย เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เมื่อกี้พาดูภายในไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องต่อ คันนี้ผมมั่นใจนะครับ ยังไงเครื่องต้องใหม่กริบแน่นอนนะครับ ถ้าด้านนอกยังกริบขนาดนี้ด้านในไม่เหลือครับกริบแน่นอน ใหม่กริบเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ค้ำฝากระโปรงนิดนึงนะฮะ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อน โอเค เครื่องยนต์ไฮบริดครับ นี่ ถ้าล้างนะ ดูแล้วนะครับ ถ้าล้างเนี่ยใหม่กริบแน่นอนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเก็บงานอะไรใดๆ ผมล้างให้ใหม่เหมือนป้ายแดงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะดูโครงสร้างตัวรถก่อน หัวน็อตเนี่ยไม่มีการขันไขขยับใดๆนะครับ เดิมทุกจุดดูเล็บจิกเป็นรอยเล็บนะซีลเนี่ย จิกแล้วเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยนะนี่คือซีลเดิมๆโรงงานนะ จิกเราต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะครับ นี่ซีลเดิมๆนะหัวน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีการขันไขขยับนะครับ แก้มด้านข้างเดิมๆหมดนะแก้มด้านข้างเดิมๆหมดเบ้าโช้คเนี่ยเดิมๆนะครับดูง่ายๆตรงนี้เป็นซีลนะจะไม่ใช่รอยเชื่อม จิกแล้วจะเป็นรอยเล็บแบบนี้เบ้าโช้คนะเดิมหมด ดูแบตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับ เดิมให้หมดนะตัวเครื่องเนี่ยไม่มีร่องรอยนะครับการขันการไขขยับไม่มีคราบของเหลว ไม่มีเขม่าวควันนะเดิมหมดระบบเบรก ABS นะครับ แต้มส่งแต้มสีต่างๆอยู่เหมือนเดิมครบหมดนะครับเนี่ยแก้มด้านข้างฝั่งนี้เดิมหมดนะหัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีร่องรอยการขันการไขการขยับใดๆนะครับใหม่กริบนะนี่สติกเกอร์เตือนต่างๆนะครับอยู่ครบนะรูระบายอากาศรูกลมคมสวยครับฉนวนกันความร้อนไม่มีตกท้องช้างนะครับใหม่ๆเงาๆนะใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย 0623947748 เบอร์โทรนี้ add ไลน์ขึ้นนะครับใครไม่สะดวกเดินทางมาที่เพชรยนต์นะครับบริษัทเพชรยนต์กรุงเทพนะ add ไลน์ต้ามานะแล้วเดี๋ยววิดีโอคอลดูรถตัวจริงกันถูกใจเดี๋ยวต้าส่งไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงบ้านนะครับถ้าผลอนุมัติแล้วไม่สะดวกมารับรถเดี๋ยวต้าส่งรถสไลด์ให้เลยนะครับคันนี้มาในราคา 799,000 บาทนะโคตรถูกนะครับผมบอกเลยประหยัดไปจากป้ายแดงเนี่ยเป็นแสนนะครับคุ้มมากนะครับแล้วคุณได้แบบตัวท็อปๆแบบนี้เลยนะครับเป็นตัว RS นะครับ HEV นะคุ้มมากคุณผู้ชมนะครับใหม่เหมือนป้ายแดงไมล์50,000ใช้งานไปน้อยนะครับรถปีใหม่ๆปี 23 โคตรคุ้มนะผมบอกเลยคุ้มมากสนใจติดต่อต้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่ชื่นชอบรถ SUV รถ PPV รถ MPV แบบนี้นะครับ กดติดตามไว้ได้เลยเดี๋ยวมีมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ต้าขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ